เริ่มยัง
เริ่มแล้ว
อ่าสาธุนะครับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้อาตมาภาพเนี่ยมาที่พระอุโบสถวัด ทุ่งปอนหรือว่าวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เนี่ยท่านเคยจำพรรษาอยู่นะครับ ตรงพระอุโบสถเนี่ยภาพ จิตรกรรมฝาผนังเนี่ย จะเป็นภาพของการบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรนะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพระโพธิสัตว์พระเวสสันดรตอนนั้นเนี่ยท่านมีช้างแก้วนะครับช้างแก้ว เชือกนี้เนี่ยเป็นช้างแก้วที่สามารถที่จะเรียกลมเรียกฝนได้บ้านในเมืองใดที่มี ช้างแก้วเนี่ยครอบครองอยู่ฝนเนี่ยก็จะตกต้องตามฤดูกาล พอทีนี้มันจะมีอยู่เมืองเมืองหนึ่งที่แล้งมาก หมู่คณะพราหมณ์เนี่ยก็ไปขอช้างเชือกนี้จากองค์พระเวสสันดรโดยพระเวสสันดรเนี่ยก็ให้ จนทำให้ ในเมืองของพระเวสสันดรเนี่ยไม่พอใจก็เลยขับไล่พระองค์เนี่ยให้ไปอยู่ที่ป่าแล้วทีนี้เนี่ยกัณหาชาลีพระนางมัทรีเนี่ยก็เสด็จ ไปด้วยนะครับส่วนอีกตอนหนึ่งนี่ครับตอนนี้ตอนนี้เป็นตอนที่ พระเวสสันดรและ ครอบครัวของพระองค์เนี่ยได้ โดนขับออกจากพระนครครับก็จะเห็นได้ว่ามีพราหมณ์มีชาวบ้านน่ะมาขอช้างขอม้าขออะไรจนพระองค์เนี่ยไม่เหลืออะไรเลยนะครับเหลือแต่ผ้าผ่อนท่อนสบายเท่านั้นแล้วก็ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ เขาเรียกว่าภาพเดินดงนะครับเป็นภาพเดินดง ที่แหล่ทศพลหรือว่าทาง ดนตรีเนี่ยเขาเอามาเป็นการร้องชมพนาไพรสันนะครับ องค์ตัวนี้เนี่ยภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ เห็นได้ว่า ท่านสองสองพระองค์เนี่ยทรงรักลูกมากนะครับตอนนี้เป็นตอนที่น่าเศร้ามากส่วนในจังหวะเดียวกันเนี่ยในช็อตเดียวกันเราก็จะเห็นชูชก นี่ชูชกชูชกเนี่ยเป็นวรรณะขอทานนะครับเป็นขอทานเนื่องจากว่าชูชกเนี่ย มีลักษณะ เขาเรียกว่า ทุกทุกพลภาพนะครับเกือบจะ สามสิบสี่สิบ ประการนะครับเดินแม้ว่าการเดินการนั่งเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นทรชนนะครับตรงตามลักษณะเขาเรียก ถ้าเป็น นี่เขาก็เรียกว่า ลักษณะสุภลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับจะเดินกระเยกแม้แต่ปากของชูชกเองเนี่ยก็ยังบิดยังเบี้ยวนะครับผิวหนังอะไรก็เป็นทุกขราชทั้งหมดอันนี้ จะเห็นได้ว่า อมิสดา ที่ที่ชูชกเนี่ยจูงมืออยู่เนี่ยเนี่ยดูหน้านางอมิสดาก็ก็จำใจนะครับจะต้องไปกับชูชกเพราะว่าชูชกเนี่ยได้ฝากเงินไว้เป็น หนึ่งพัน กหาปณะเนี่ยให้กับครอบครัวของพระนางและทีนี้เนี่ยพระนางเองเนี่ยก็ได้ใช้จน หมดนะครับครอบครัวของนางได้ใช้จนหมดจนต้องเอาตัวลูกสาวอ่ะไปแทนไปไปเป็นแทนเงินพวกนั้นนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่ออยู่กินกันมาเนี่ย พระนาง อมิสดาเนี่ยก็โดนกลั่นแกล้งจากชาวบ้านนะครับโดนกลั่นแกล้งจากชาวบ้านอ่ะว่าทำไมถึงได้ไปอยู่กินกับผัวแก่ชูชกผัวแก่อ่าทำไมไม่หาข้าทาสบริบริพารใช้สัก คนสองคนพระนางนางก็เลยคิดว่าอ่ะจะเอาลูกของ พระเวสสันดรเนี่ยมาเป็นข้าราชบริมาเป็นทาสรับใช้นะครับตรงนี้ก็ชูชกก็ฝืนใจแม้จะรู้ว่าเกิดจะเกิดพยันตรายกับตัวเองเนี่ยชูชกก็ฝืนใจจนเดินไปในป่านะครับนี่อีกภาพหนึ่งเดินในป่าพระนาสันก็เจอพระพราน พรานเท่าเพราะว่าพรานเนี่ย จะอยู่ที่ปากทางเข้าของ ป่าหิมพานต์เพราะว่าในว่า พระเวสสันดรเนี่ยท่านอยู่ในป่าหิมพานต์ปากทางเข้าเนี่ยก็จะมี พรานเนี่ยล่าอยู่แต่ด้วยความ เรียกว่ายังไงความปัญญาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิของชูชกเนี่ยก็เลยถือกล่องข้าวนะครับเนี่ยกล่องข้าวเป็นเป็นเป็นไม้กระบอกไม้ไผ่นั่นแหละโกหกพราหมณ์ว่าเป็นพระราชสาร สั่นสั่นใหญ่เลยบอกว่าเนี่ยเป็นพระราชสารให้อภัยโทษให้พระเวสสันดรเนี่ยกับพระนางมัทรีเนี่ยกลับพระนครเนี่ยตอนนี้พระ พรานก็เลยเชื่อ ก็เลยปล่อยตัวไปตอนนี้มาในภาพที่สองนะภาพที่สองนี่ก็ไปเจอพระฤาษีพระฤาษีนี่ตอนแรกนี่ก็ไม่เชื่อชูชกว่าจะมาทำไมจะมาขออะไรจากท้าวเว พระองค์ท่านพระเวสสันดรแต่พราหมณ์ก็โกหกอีกบอกว่าจะไปขอสนทนาธรรมขอให้ พระฤาษีเนี่ยเมตตาบอกทางพระฤาษีบอกว่าเนี่ยเนี่ยอยู่ทางสุวรรณบรรพตเนี่ยเนี่ยท่านก็เลยชี้ไป ถัดมาอีกภาพหนึ่ง อันนี้เป็นภาพที่ กัณหาชาลีนะครับกัณหาชาลีเนี่ยรู้แล้วว่าชูชกอาจจะมาขอตัว เมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยกัณหาชาลีก็เลยหนี หนีมาอยู่ที่สระบัวหลบใต้สระบัวแต่ด้วยความที่ท่านเป็นลูกกษัตริย์เนี่ยฉลาดมีพระปัญญามาก ก็เลย ถอยหลัง ถอยหลังเข้าสู่สวนบัวเพราะจะทำให้รอยนั้นดูเหมือนกับว่าท่านกำลังเดินเดินออกไปท่านถอยหลัง แล้วพระเวสสันดรก็เลยบอกว่าลูกเอ๋ยอย่าหนีเลยอย่าหลบอย่าหนีเลยขอให้ทานบารมีของพ่อเนี่ยเต็มเถิดเพราะว่าบารมีสุดท้ายช่วงสุดท้ายเนี่ยต้องสละเลือดสละเนื้อสละลูกหรือว่าแม้แต่กระทั่ง สละชีวิตสละเมีย จะต้องสละเรียกว่าเป็นปรมัตถบารมีบารมีนี่มีอยู่สามขั้นบารมีขั้นต้นบารมีขั้นกลางและเป็นปรมัตถะนี่คือเป็นปรมัตถะไปแล้วก็คือเหมือนเหมือนสละดวงใจเลยตอนนี้เหมือนสละดวงใจแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนี่ภาพนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยพระนางมัตสีเนี่ยก็ กำลังจะไปหาของป่ากำลังจะกลับและปกติจะกลับถ้ากลับเวลาเดิมเนี่ยก็จะไปเจอตอนที่ ชูชกเนี่ย ได้ไป ขอลูกถ้าพระนางเห็นในช่วงนั้นเนี่ยพระนางมัตสีอาจจะอกแตกตายไปเลยก็ได้เพราะว่าความรักลูกดังดวงใจหรือว่าทานบารมีของพระเวสสันดรนี่จะไม่สำเร็จเพราะว่าพระนางก็คงจะไม่ยอมหรือจะขัดขวางหรือจะสิ้นลมเทวดาเนี่ยก็เลยแปลงกายเป็นสัตว์ร้ายเป็นเสือสิงห์กระทิงป่าเนี่ย อยู่ฝางทางพระนางตอนนั้นนี่ใบไม้ต้นไม้เนี่ยจะไม่มี เสียงนกเสียงกามีแต่ความเงียบสสงัดเลยพระนางก็เลยจะกลับมาก่อนแต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับมาเรื่องนี้เนี่ยครับร้อนไปถึงพระอินทร์ ซึ่งพระอินทร์ท่านเนี่ยก็ทรงทราบว่าพระเวสสันดรเนี่ยทรง ได้ให้ กัณหาชาลีกับชูชกไปแล้วก็จะมาสู่ภาพหนึ่งก็คือภาพพราหมณ์ที่แปลงแปลงกายเป็นพระอินทร์ได้มาขอ พระนางอามิสดาเนี่ย ขอพระนาง เป็น ชายาพระเวสสันดรก็เลยให้ เมื่อให้แล้วเนี่ยพระอินทร์ก็ลองใจก็ขออนุโมทนาสาธุกับท่านแล้วก็ถวายคืนแล้วก็บอกว่าถ้าใครจะขอเนี่ย ให้ไม่ได้แล้วเพราะว่าท่านเป็นคน ขอแล้วแล้วก็ถวายคืน จนต่อมาไม่นานเนี่ยตัดภาพกลับมาตอนที่ ชูชกเนี่ยชูชกที่นอนบนปลายต้นไม้เนี่ย หลังจากที่เคี่ยนกัณหาชาลีแล้วเนี่ยมาระหว่างทางแล้วเนี่ยก็เลยกลางคืนก็เลยหลับไปเทวดาเห็นแล้วก็สงสาร ทนดูไม่ได้ก็เลยแปลงร่างเป็นพระเวสสันดรกับ พระนางมัตสีเนี่ยแปลงร่างไปเป็น พ่อเป็นแม่เนี่ยมามากอดมาปลอบเนี่ยมากอดมาปลอบ เนี่ยมากอดมาปลอบ นี่จนสุดท้ายท้ายสุด องค์นี้ภาพนี้อันนี้อันนี้ขอเดานะครับอันนี้น่าจะตอนที่ตอนที่ ชูชกเนี่ยได้กลับมาที่เมืองท่านปู่ท่านย่าแล้วก็ขอไถ่ตัวของกัณหาชาลีเป็นเงินเป็นหมื่นหมื่นมหาปณะเงินเนี่ยเยอะมากแต่ก่อนที่จะถวายเนี่ยก็คือให้กินอาหารเนี่ยชูชกเนี่ยด้วยความตะกละตะกลามก็เลย กินอาหารจนท้องแตกตายที่ก็ก็เลยเกิดสำนวนที่ว่า อิ่มเหมือนชูชก อะไรประมาณนี้เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นภาพที่อยู่กันพร้อมหน้าตาตอนสุดท้ายเนี่ย จะเห็นภาพที่แล้วที่ที่ถวาย ช้างไปเนี่ยเมืองนั้นเขาเอามาคืน เมืองนั้นเขาเอามาคืน นี่นี่เอามาคืนนะเอามาคืนเอามาคืนเสร็จแล้วเนี่ยก็ชาวเมืองก็ให้อภัยก็เลยให้ พระเวสสันดรหรือพระนางมัทรีเนี่ยกลับมาเนี่ยตอนนี้เริ่มแห่แล้วเนี่ยเนี่ยแห่มาจากรอบเมืองแล้ว ปฐมเหตุที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้สอนเทศเรื่องนี้ไว้อะเนื่องจากสมัยที่พระพุทธองค์เนี่ยได้รับนิมนต์มาจากพระเจ้าสุโธทนะหรือว่าพ่อของพระพุทธเจ้าอ่ะให้ให้กลับมานิวัตพระนครมาแต่พระปรุปรุญปรุญญาติเนี่ยคือเกิดมิจฉาทิฏฐิ ในฐานะที่ตัวเองเป็นกษัตริย์ด้วยในฐานะที่ตัวเองเป็นเชื้อสายกษัตริย์แล้วก็มีเขาเรียกอาวุโสมากกว่าพระพุทธเจ้าไม่ยอมกราบไหว้พระพุทธเจ้า ก็เลยให้ตัวเองไปอยู่ข้างหลังแล้วให้ พวกกุมารอยู่ด้านหน้าเพื่อที่จะกราบตัวเองเนี่ยก็คือจะเลี่ยงบาลีจะไม่กราบพระพุทธเจ้าก็เลยเป็นที่มาของปางนี้พระพุทธองค์ก็ทรง แสดงปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ในครั้งนั้นเนี่ยได้สร้าง ฝน ที่มีลักษณะชื่อว่าฝนโบกขรณี ฝนโบกขรณีนี้เนี่ย เป็นฝนที่ถ้าจะถ้าผู้ใดจะให้ตกตัวเองเปียกก็จะเปียก ถ้าจะไม่ให้เปียกก็จะไม่เปียก เป็นฝนลักษณะเหมือนฝนสีแดงเขาเรียกฝนโบกขรณีนี่ก็คือลดมานะทิฏฐิของ พระปรุญญาปรุญญาทั้งหมดใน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 ศากยวงศ์นะครับแล้วก็รบกวนช่วยถ่ายทั้งหมดหน่อยนี่จะเป็นบารมีทั้งสิบ บารมีทั้งสิบอันนี้เขาจะเอาแบบย่อๆตั้งแต่ทานะอุปปาเนี่ยสุดท้ายก็ สุดสุดท้ายก็ทานองค์นี้พระเตมีใบนะครับฝั่งนี้จะเป็นพระเตมีใบ อ่าน้องหลวงเข้ามาอีกอ่าเนี่ยตรงนี้จะเป็นพระเตมีใบพระเตมีใบองค์พระเตมีใบอ่าปางนี้เนี่ย ท่านเนี่ยได้ระลึกอดีตชาติของตนเองว่าสมัยก่อนก็เคยเกิดเป็นพระราชานะครับจนทำให้ตัวเองตกนรกเพราะว่าพระราชาเนี่ย เรียกได้ว่าพระราชาเนี่ยจะต้องทรมานนักโทษ ก็เลยท่านก็เลยเคยประหารชีวิตคนไปเยอะก็เลยตกนรกมาพบชาติปัจจุบันเนี่ยท่านก็เลยไม่อยากเป็นกษัตริย์ ปลอมแปลงตัวเองอ่ะให้เป็นใบ้อยู่เกือบตลอดทั้งชีวิตอ่ะจนเป็นหนุ่มอ่ะ เนี่ยขนาดพราหมณ์เนี่ยมามาหลอกล่อด้วยขนมหรือแม้แต่ทำบังเกิดให้บังเกิดไฟไหม้แกล้งทำให้เกิดไฟไหม้เอาไอ้นู่นไอ้นี่มาจี้อ่ะพระองค์ก็ทำเป็นบ้าเป็นใบ้ไปซะไม่รู้เรื่องไอ้เนี่ยแม่พระนางเนี่ยโอ้ร่ำร้องมากจนจนจนพระราชาหรือพ่อของพระองค์เนี่ยต้องขับไล่เนรเทศออกมาแต่ด้วยพระองค์บอกว่าตัวเองเนี่ยเขาเนรเทศแล้วเป็นอิสระแล้วก็เลยจะขอ ลองยกกำลังตัวเองมาว่ามีเท่าไหร่ก็เลยยกเนี่ยราชรถเขาเรียกราชรถเนี่ยยกมาดูว่าพละกำลังเนี่ยขนาดไหนเนี่ย เนี่ยทหารมาเห็นก็ต้องไปบอกพระนางพ่อแม่ของพระองค์สุดท้ายเนี่ยตอนนี้ก็คือได้บวชหมดนะได้บวชเป็นเป็นพราหมณ์ทั้งหมดเสวย เสวยนิโรธสมาบัติได้นิโรธสมาบัติทั้งหมด อันนี้จะเป็นของ พระมหาชนกอันนี้ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านจะเน้นหนักเรื่อง วิริยะบารมีความเพียรเนี่ยเนี่ย เนี่ยพระองค์ทรงจริงๆภาพนี้ไม่เขาเรียกไงอันนี้จำลองเหตุการณ์รวมทั้งหมดแต่จริงๆแล้วเนี่ย พระองค์เนี่ยทรงว่ายถึงทรงว่ายน้ำถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนด้วยกัน พอเรือล่มเสร็จเนี่ยพระองค์ว่ายน้ำถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนโดยมีปูตัวใหญ่เนี่ยมารองที่ฝ่าพระบาทเพื่อที่จะทำให้พระองค์เนี่ยไม่หนักจนเกินไปพระองค์ทรงขึ้นไปบนเรือเนี่ยตอนตอนที่ถล่ม นะครับ ขึ้นไปบนเรือแล้วก็กระโดดไปแต่ก่อนกระโดดเนี่ยพระองค์ทรงทาน้ำมันเนยน้ำมันเนยใสแล้วก็กินขันเสวยขันทศกรที่เป็นน้ำตาลเนี่ยให้มีพละกำลัง จนสามารถที่จะกระโดดข้ามไอ้พวกเต่าพวกไอ้เนี่ยได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้พวกอวิชชานี่ได้เนี่ยที่เรือนี่ตายเรียบนะครับตายเรียบหมดเลยและองค์นี้สุวรรณสามนะสุวรรณสามที่พระพระราชาเนี่ยมายิงหรือยักษ์อะไรเนี่ยมายิงแล้วก็ อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับอันนี้ราชรถอันนี้พระภูริทัตพระภูริทัตนี่เป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตัวนี้เสวยพระชาติเป็นพระภูริทัตเป็นพญานาคที่สั่งสมบารมีโดยใช้ ศีลบารมีตัวศีลบารมี แล้วก็เรื่องพระราชาที่มีมานะทิฏฐิ เนี่ย ที่ว่าให้เห็นเป็นสวรรค์อะไรอันนี้สุวรรณสามที่หาพ่อหาแม่เนี่ยเนี่ยคนอินเดียเนี่ยก็จะมีเรื่อง การหาพ่อหาแม่นะครับ สำหรับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลขอบารมีทั้งสิบขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปกปักรักษา บริรักษ์พิทักษ์ภัยทุกคนทุกท่านขอเจริญพรครับ